คืนนั้น พระพุทธองค์ทรงเหลียวดูหมู่สงฆ์ เห็นนั่งสงบนิ่งอยู่ทั่วหน้า จึงมีพระดำรัสถามให้ภิกษุตอบตามลำดับดังนี้ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า คนชั่วจะรู้จักคนชั่วด้วยกันไหมว่าเขาเป็นคนชั่ว ภิกษุตอบ ไม่รู้ได้หรอกพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ถูกแล้ว เป็นไปได้ที่คนชั่วจะรู้จักคนชั่วว่าเขาเป็นคนชั่ว แล้วคนชั่วจะรู้จักคนดีไหมว่าเขาเป็นคนดี ภิกษุตอบ รู้ไม่ได้เช่นกันพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่า ถูกแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คนชั่วจะรู้จักคนดีว่าเขาเป็นคนดี ภิกษุทั้งหลาย คนชั่วย่อมประกอบด้วยธรรมของคนชั่ว